ไปต่อที่ความคืบหน้านะครับ กรณีเรื่องของคุณสุเทพฮะที่เป็นวิศวกรนะฮะแล้วก็มีปัญหาทะเลาะวิวาทกับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งแถวอ่างศิลาจนสุดท้ายมีเหตุที่ทำให้วัยรุ่นนะครับ1คนถูกยิงไป
ฮะ
ความคืบหน้าในรูปคดีครับตอนนี้ทางตำรวจนะฮะพยายามเรียกกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้เข้ามาให้ปากคำเพิ่มเติม แต่จนถึงวันนี้แหละฮะยังไม่มานะครับผู้สื่อข่าวก็พยายามตามว่าวันนี้จะเข้ามาให้ปากคำกับตำรวจหรือเปล่าคือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นต้องย้อนกลับไปตั้งแต่วันที่ 4 กุมภาพันธ์ฮะมันมีปากเสียงกันมา แล้วก็ขับรถไล่มาตลอดเส้นทางจนมาถึงจุดเกิดเหตุนะครับที่มีการขับรถขนาบมีวีออสข้างหลัง แล้วก็มีรถตู้ปาดมาข้างหน้า มีกลุ่มวัยรุ่นประมาณหลายคนเลยฮะลงมาครับมีการทะเลาะวิวาทกันสุดท้ายคุณสุเทพโภชนะสมบูรณ์นะครับอายุ 50 ปีนะฮะก็ ใช้อาวุธปืนเนี่ยยิงเข้าไปที่กลุ่มวัยรุ่น1คนจนเสียชีวิตนะครับ และต่อมาครับคุณสุเทพพร้อมด้วยร้อยตำรวจตรีณรงค์ศักดิ์จิตอนงค์รองสารวัตรป้องกันและปราบปราม ช่วยงานจราจรสภ.แสนสุขนะครับได้ขอมาแสนสุขนะครับเข้าไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวน ให้ดำเนินคดีกับวัยรุ่นเนี่ย3คน พร้อมกับคนขับรถตู้อีก1คน ซึ่งตำรวจก็แจ้งข้อหาวัยรุ่น3คนฐานร่วมกันทำร้ายเจ้าพนักงานในการปฏิบัติหน้าที่ทำให้เกิดอันตรายแก่กายและจิตใจส่วนคนขับรถตู้ครับถูกข้อหา เป็นผู้ให้การสนับสนุนให้มีการทำร้ายร่างกายผู้อื่น รวมทั้งข้อหาขับรถซ้อนคันทำให้ขัดขวางการจราจรตามพรบจราจรนะครับ ส่วนตัวของคุณสุเทพก็โดนแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกาย ทำให้เกิดอันตรายแก่กายและก็จิตใจ ความคืบหน้าในเรื่องนี้นะครับ ทางตำรวจที่สภ.แสนสุขได้ออกหมายเรียกครับวัยรุ่น3คนกับคนขับรถตู้อีก1คนนะครับให้มารับทราบข้อกล่าวหาในวันนี้ ซึ่งวันนี้ทั้งวันนะก็มีผู้สื่อข่าวไปรอที่สภ.แสนสุขนะครับ ปรากฏว่า ทั้งวัยรุ่นทั้งคนขับรถตู้วันนี้ยังไม่มาครับเข้าพบพนักงานสอบสวนนะฮะซึ่งทางเจ้าที่บอกว่าให้เวลาถึงสัปดาห์นี้ครับหากยังไม่มาก็จะขออำนาจศาลออกหมายจับต่อไป
อืมครับ
และผู้สื่อข่าวของ หลายสำนักนะฮะก็พยายามติดต่อไปยังกลุ่มวัยรุ่นนะครับ ปรากฏว่าพอวัยรุ่นเนี่ยทราบว่าเป็นการสอบถามเรื่องของการมารับทราบข้อกล่าวหาเนี่ยปรากฏว่าตัดสายทิ้งทันทีฮะก็
อืม
ยังไม่ทราบนะว่าจะมาเมื่อไหร่
ครับตำรวจก็บอกถ้าไม่มาก็จะออกหมายจับนะครับ